อุ้ยคำใหญ่เลยครับผมอุ้ยมันเกี่ยว คำใหญ่คักครับผมโผดผู้งูแตง สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อมาเจอมาเจอกับบ่าวโซนอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินดีครับผม เบิ่งครับผม เมนูนี้ครับผมซุปเห็ดพี่น้อง <laughs> ซุปเห็ดครับผมซุปเห็ดกระด้างครับผมหรือเห็ดบดนะครับผมมาแซ่บๆนำบ่าวโซนครับผมก่อนสิกินก็ขอฝากช่องเฮียช่องบ่าวโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องบ่าวโซนก็ขอขอบคุณครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศเด้อครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโซนครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้ซุปเห็ดกระด้างหรือซุปเห็ดบดพี่น้อง อันผักแกมก็บ่หลายดอกครับผมมื้อนี้ก็สิมีอัน <laughs> ผักกาดหินแล้วก็ใบบัวบกครับผมหรือผักดอกครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผมซุปเห็ดบ่าวโซนก็สิซุปใส่งาขาวครับผมแล้วก็อัน งาขาวแล้วก็อันปลาทูครับผมตัวใหญ่ๆมาแซ่บๆนำกันครับผมบ่หลายใหญ่ห่างพี่น้อง มีคำใหญ่ๆเลยครับผม <laughs> คำใหญ่คำโตครับผม อุ้ยคักหลายพี่น้อง แซ่บหลาย คำใหญ่เลย คำเขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง อุ้ย <laughs> คำใหญ่คำโตครับผม แซ่บหลายครับผม หอมงาครับผม หอมงาแล้วก็มันปลาทูครับผม คำใหญ่คำโต มันต้องใส่งาหลายๆครับผม จังคัก ซุปเห็ดกระด้าง สุดยอดครับผม อุ้ย <coughs> อุ้ยคำใหญ่เลยครับผมอุ้ยคุณเขียว คำใหญ่คักครับผมโผดผู้งูแตง คักหลาย คุยเลยครับผม คุยอย่างเดียวพี่น้อง <coughs> คุยคำตาเหลือกครับผมคำใหญ่ๆเลย แซ่บหลาย <coughs> มึงครับผม <coughs> คำพูดโพ่ครับผมพุงโมงแตง คำเขาคำใหญ่ๆพี่น้อง <coughs> เบิ่งครับผม คำใหญ่ๆ <laughs> คำตาเหลือก แซ่บหลายครับพี่น้อง อืม คำใหญ่ๆ คำใหญ่คำโต สุดยอดครับผม เอ้ยพี่น้อง หอมงาครับผม คุยคำใหญ่ๆ ผักกุยเลยครับผม อืม คุยเลย สุดยอดหลายครับผม <coughs> ซุปเห็ดกระด้างเพื่อซุปเห็ดบดครับผม ครับผม เกียกตับพี่น้องคนงาน <laughs> ครับผมวันนี้บ่าวโซนก็ขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไปมื้อนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ